สวัสดีค่ะ พบกับช่องชอบทำชอบเที่ยวค่ะ วันนี้จะมาทำยำทูน่าตะลิงปลิง แจกสูตรแบบเปรี้ยวแซ่บค่ะ เรามาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ พี่ต๋อมใช้ปลาทูน่าในน้ำเกลือสองกระป๋อง ตะลิงปลิง มะนาว พริกขี้หนู หอมแดง ตะไคร้ ผักสลัด น้ำตาลทราย แล้วก็น้ำปลาค่ะ มาเตรียมเครื่องปรุงกันเลยค่ะ ซอยตะไคร้ให้เป็นชิ้นบางๆเสมอกัน ตามด้วยหอมแดง พริกขี้หนู เผ็ดตามชอบเลยนะคะ และลูกตะลิงปลิงค่ะ โดยไม่เอาแกนกลางนะคะ ประโยชน์ของตะลิงปลิง ช่วยแก้พิษร้อนใน แก้กระหายน้ำ บำรุงกระเพาะอาหาร และอื่นๆอีกมากมาย และเพราะตะลิงปลิงมีรสเปรี้ยว ช่วยให้เจริญอาหารในหน้าร้อนได้ดีอีกด้วยค่ะ เราเรามาเริ่มยำกันได้แล้วค่ะ ปลาทูน่าในน้ำเกลือสองกระป๋อง พี่ต๋อมเอาน้ำเกลือในปลาทูน่าเพียงกระป๋องเดียวค่ะ สูตรนี้ใส่มะนาวหนึ่งลูก เพราะต้องการน้ำมะนาวมาช่วยให้น้ำยำของเราเข้มข้นขึ้น ตอนที่เราจะใส่ตะลิงปลิงนะคะ เราก็ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ น้ำปลาเล็กน้อยค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วเราก็ใส่พริกขี้หนู ตะไคร้ หอมแดงลงไปก่อนค่ะ เมื่อคลุกกันดีแล้ว ก็ตามด้วยตะลิงปลิงได้เลยค่ะ เป็นอันเสร็จพร้อมเสิร์ฟกับผักสลัดหรือผักกาดหอมก็ได้นะคะ เพียงแค่นี้เราก็ได้ยำทูน่าตะลิงปลิง เปรี้ยวแซ่บแล้วค่ะ หากคลิปนี้เป็นประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ